สวัสดีครับ อยู่กันในส่วนของโจ๊กเกอร์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มากับเกม ROMA อีกแล้วรอบนี้ทุน 5,000 นะครับผม จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบกันสักหน่อย ใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ใครอยากเล่นตามลิงก์อยู่ที่ใต้ description แล้วนะครับผม มาดูกันว่าวันนี้ทุน 5,000 จะเป็นเยี่ยงไร ขอแบบว่า เจ็มๆนะ นั่นแหละ ต้องอย่างนั้น มันต้องอย่างนั้นแน่วัยรุ่น สวยงาม สวยงาม ดูครับว่าเราจะได้ออกไปที่เท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตอนนี้เปิดอยู่ที่ bet 300นะครับ เอ้ย เอาเรื่อง มันต้องอย่างนั้นแหละไอทิศ และก็ วิด free spin วิดได้ free spin เอ้ยเต็มแถวไปอีกโอ้ เอาเรื่องนะ <laughs> เอาเรื่องเลยนะ ถือว่าแจ่ม จัดว่าแจ่มจันเมืองพิจิตรเลยเธอจ๋า จังหวะนี้ ขอ free spin เดียว ขอเข้า free spin เดียวผมพอใจเลย กำไรขอไม่มากครับอยากเห็น free spin bet 300จริง นี่ไงมาแล้วครับผม free spin bet 300โอเคเราได้ 7,000 แล้วนะ 7,200 ด้วยแค่ตรงนี้นะครับก็กำไรก็ 2,200 แล้ว มาดูใน free spin กันต่อว่าเขาจะให้เราเท่าไหร่ คือน้ำลายดังเอื้อกเลย อุ้ย โล่เถอะ ถ้าโล่มาตรงนี้นะอย่างสวยอะผมบอกเลย 7,600 ไง ต่อสักหน่อยไม่เล่า ต่อสักหน่อยไม่เล่า ก็ยังได้อยู่นะวัยรุ่น มันก็ยังได้อยู่นะวัยรุ่น ยังอยู่ ยังอยู่ยังไม่ไปไหนยังอยู่ใน แดนบวกอยู่นี่ไงมาอีกนักรบ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ <laughs> ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวนี่เป็นไง ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวไปดีครับเอาจนได้ครับผม ขอแค่ free spin นี่แถมโบนัสมาให้ด้วย จัดเด โอ้ แต่ผมว่าจบนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละจริงสักฉึบดิ ถ้าได้ฟันสักฉึบนะบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบหวานจ่อย แต่น่าจะได้โล3แหละครับผม น่าจะโล3แหละ โล3เขาออก 2,700 โอ้ยโดดหลบได้ โดดหลบอย่างนี้ต้องตามมาตรงนี้ เนี่ยฟันแน่นอนสับเข้าให้ดิเป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ ของเขาดีจริงจะสับอีกทีด้วยเนี่ยโอ้โหเป็นโล่ซะได้ จบ 5,700 ครับทุกคนครับ นี่ไม่นานนะ กดไปแป๊บเองนะฮะ 11,700 ครับผมทุกคนโอเคเลยแบบนี้ ใครสนใจอยากได้แบบนี้นะครับรีบตามมาเลยนะลิงก์แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ที่ใต้ description นี้นะครับผมโปรโมชั่นก็มีเยอะแยะมากมายเลยเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ